สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ค่ะ มีตัวเด็ดนะคะมานำเสนอนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะเก็บเงินนะคะ อยากจะเพิ่มเงินในกระเป๋าของเรานะคะ อยากให้กระเป๋าของเราหนักนะคะ วันนี้ต้องบอกได้เลยค่ะว่า วันนี้นะคะสำหรับตัวของหนูเล็กเองนะคะ ก็ได้ใช้ตัวนี้นะคะ อะไรอะไรนะ อะไรนะ กันแดดค่ะ กันแดดตัวนี้นะไม่ใช่ว่าดีเพียงอย่างเดียวนะจ๊ะ แต่ขอบอกเลยค่ะว่าเพิ่มเงินในกระเป๋าให้กับเราด้วยนะคะ กันแดดตัวนี้ของเรานะคะ ที่รักขา กันแดดตัวนี้ของเรานะคะ เป็นกันแดดเนื้อบางเบานะคะ แล้วบางเบายังไม่พอยังช่วยปกปิด แล้วก็ลดเลือลดรอยแผลเป็นของเราด้วยนะคะ บอกได้เลยค่ะว่าภาพที่อยู่ด้านหลังของเรานะคะ เราถ่ายตั้งแต่วันที่ สี่ เมษายนนะคะ แล้วก็วันนี้บอกได้เลยค่ะว่าแอปพลิเคชันนะคะ ไม่ได้ช่วยอะไรเราได้มากขนาดนี้นะคะ แต่เราอยากจะบอกค่ะว่าเฉพาะหลอดเดียวนะคะ มีคุณสมบัตินะคะ เทียบเท่ากับนานาหลายตัวที่เราใช้นะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะอ่ะตัวนี้นะคะเพื่อนๆค่ะตัวนี้นะคะช่วยบำรุงช่วยลดริ้วรอยนะคะ แล้วก็ช่วยช่วยลดรอยแผลเป็น แล้วก็บอกได้เลยค่ะว่า มันแค่หลอดเดียว แล้วก็มันแค่กระปุกเดียวนะคะ คือไม่ต้องใช้บำรุง ไม่ต้องใช้รองพื้น ไม่ต้องใช้แป้งค่ะ หน้าเราฉ่ำมาก และพอเริ่มใช้ไปนานๆนะคะ หน้าเราก็จะขาวกระจ่างใสจริงๆ และก็เอ๊ะเอ๊ะไม่ต้องกลัวนะ ของเรามีเลขอย.จดแจ้ง และไม่มีสารต้องห้ามด้วย บอกได้เลยค่ะว่า หลงรักขึ้นมาทันทีนะคะ กับ แอลริช ของเรานะคะสำหรับใครที่อยากจะลองใช้ดูเพียงแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาททั้งเดือนไหวปะ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทบำรุง แทนแป้ง ไม่ง้อแป้ง กันน้ำกันเหงื่อ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทเองนะคะ บอกได้เลยค่ะว่าสบายกระเป๋าและแถมยังเพิ่มเงินอีกนะคะ บอกเลย ค่าใช้จ่ายนะคะ หายไปทันทีค่ะ ถ้าวันนี้คุณได้เจอ แอลริช นะคะ มาดูผลลัพธ์กันเลยตัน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 อ๋อแม่เจ้า เป็นไปได้ขนาดนี้เลยเหรอ ด้วย แอลริช ต้องบอกก่อนนะคะว่า ต้องบอกก่อนนะคะว่าแผลเป็นตรงใต้คางนะทุกคนค่ะ บอกได้เลยค่ะว่าถ้าไม่เชื่อติดตาม Facebook ได้เลยนะคะ แอปพลิเคชัน No Application ไลฟ์สดทุกวันนะคะ บอกได้เลยค่ะว่าหน้าที่เคยพังนะคะ หายหมดเลยนะคะ สาวๆคนไหนที่ปล่อยให้หน้าพังยับเยินแบบนี้นะคะ ต้องรีบฟื้นฟูไม่นั่นหน้าของคุณจะเละนะคะ เหมือนผี โอเคป่ะ แค่นี้นะ บ๊ายบาย แอลริชเลย